โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ป หก ทุกคนนะครับอ่ะมาต่อนะครับป ห้า จะมีสองคาบนะครับ ก็ต่อจากคาบที่แล้วเลยนะครับ คาบแรกนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวนามนับได้นามไม่นับไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแรกไปนะครับ นามนับได้เอาใหม่นะครับ นามนับได้ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเป็นคำศัพท์นี่แหละ ที่เราสามารถนับเป็นชิ้นได้ นับเป็นอันได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรานับมันได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ นับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้านับสิ่งของนั้นได้หนึ่งอย่าง มันจะถูกเรียกว่าคำนามเอกพจน์ ก็คือนามที่มันมีสิ่งเดียวอันเดียวหนึ่งอย่างหนึ่งเดียวณตอนนั้นที่เราพูดถึงนะครับ ส่วนนามพหูพจน์นะครับ ก็เป็นคำนามเหมือนกันที่พูดถึงณตอนนั้น แต่คำนามที่พูดถึงณตอนนั้น ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ มี สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไป เราจะเรียกมันว่านามพหูพจน์ อันนี้คือขั้นต้นเลยเบื้องต้นง่ายๆ เทียบจากภาษาไทยนี่แหละนะครับ ส่วนคำนามนับไม่ได้นะครับคำนามนับไม่ได้นะครับ ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะครับ แต่เรานะครับไม่สามารถที่จะนับมันได้อย่างชัดเจนว่าเออนี่มันมีหนึ่งชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะเออประมาณนี้ ซึ่งคำนามนับไม่ได้ส่วนมากจะเป็นพวกของเหลวต่างๆ พวกน้ำตาลเกลืออะไรที่มันเป็นเล็กๆนะครับ พวกขนมปัง พิซซ่า ไอศครีมนะครับ เนย เออ เนื้อสัตว์นะครับ เค้ก ก็ถ้าบอกว่าเค้กหนึ่งก้อนนะครับ ก็เป็นเค้กหนึ่งก้อน ก้อนเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ถ้าบอกว่า a piece of cake เค้กหนึ่งชิ้นตัดมาหนึ่งชิ้นวาง อันนี้ก็จะมองง่ายขึ้นนะครับ โอเคไหม ซึ่งคำนามนับไม่ได้เนี่ย ถ้าเราจะทำให้มันนับได้นะครับ เราจะต้องเอาคำนามที่นับไม่ได้พวกเนี้ยมาใส่ในอะไร ภาชนะนะครับ ซึ่งภาชนะครูมีนมีให้แล้วอยู่นี่ การจะเลือกใส่ในภาชนะก็ต้องเลือกให้ถูกด้วยว่าสมมุติบอกว่า อะไรดี บอกว่า อยากจะเอาไอติมนะครับ อยากจะนับไอติมได้ครับครูมีน แต่เอาไปใส่ในเหยือกนะครับ a jar of จะบอกว่า a jar of ice cream ไอศกรีมหนึ่งเหยือกก็ดูแปลกๆใช่ไหม หรือก็ a kilo of ice cream หรือไอติมหนึ่งกิโล มันจะได้ มันก็ได้หมดแหละ แต่ว่าอยากจะให้ใช้ให้ถูกนะครับ อย่างเช่น เอาไปใส่กับโคนก็ได้ไอศครีมไอติมไอศครีมนะครับ a cone of ice cream ก็คือไอไอติมหนึ่งกรวยอะไรประมาณนั้น พวกนี้นะครับ อืม นี่ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ภาชนะที่ครูมินมีให้นะครับ ก็มี a cup of หนึ่งถ้วย a glass of หนึ่งแก้ว a bottle of a bottle of หนึ่งขวด a cone of หนึ่งกรวย a spoon of หนึ่งช้อน a kilo a kilo of หนึ่งกิโล a slice of หนึ่งชิ้น a piece of หนึ่งชิ้นเหมือนกัน a slice ก็แปลว่าแบบแบบว่า slice นะครับ ที่มันเป็นแผ่นๆนะครับ แต่ a piece ก็คือหนึ่งชิ้นหนึ่ง หนึ่งชิ้นน่ะหนึ่งชิ้นแบบหนึ่งชิ้นนะครับ a slice ก็เป็นหนึ่งแผ่นก็ได้นะครับ a bowl หนึ่งถ้วย ถ้วยชามนะครับ a plate หนึ่งจาน a jar of หนึ่งเหยือก a bag of หนึ่งถุง ขนมหนึ่งถุงอะไรเงี้ย a bar of หนึ่งแท่ง เนยใช้กับเนยใช้กับพวก อ่าช็อกโกแลตนะครับ a bar นะครับ โอเคนะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ แบบฝึกหัด เขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้คำนามที่เป็นเอ่อที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นภาชนะคอนเทนเนอร์ให้ถูกต้องนะครับ เขาจะมีตัวคำนามที่เป็นนามนับไม่ได้ให้ข้างหลังตรงนี้นี่ครูมินจะเอาให้ดูนะครับ นี่คือคำนามนับไม่ได้ข้างหลัง หลัง of เป็นนามนับไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เป็นนามนับไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว ถ้าอยากจะทำให้มันเป็นคำนามนับได้ เราก็ต้องมาเติมภาชนะหรือคอนเทนเนอร์นี่ก็คือคอนเทนเนอร์ฝั่งนี้ที่มันมี slash นะครับ ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ทั้งหมดก็คือคอนเทนเนอร์เห็นไหมพวกนี้ เขาจะให้เราเลือกภาชนะให้กับคำนามด้านหลังที่เป็นนามนับไม่ได้ว่าคำนามนี้ควรเป็น ต้องใช้คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ไหนในการทำให้มันเป็นนามนับได้ โอเคไหมอืมมาดูครูมินจะพาพาแปลทุกข้อเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้ดูนะ แต่จะแปลให้แล้วหนูตัดสินใจเอง ใครที่เข้ามาดูคลิปก็ทำได้ ใครที่เข้ามา ถ้าไม่ได้เข้ามาดูคลิปนะครับ หรือไม่ได้ทักมาถามหรืออะไรทำเองก็ลองอ่านด้านหน้าเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ มาดูคำแรกพิซซ่าก็คือพิซซ่านะครับ พิซซ่านะครับ tea ชานะ น้ำชานะครับ น้ำชาเป็นน้ำนับได้ไม่ได้เค้กก็เค้ก milk นม honey น้ำผึ้ง Lemonade น้ำมะนาวนะครับ Rice ข้าว Water น้ำ Juice น้ำผลไม้ Soup ก็ซุป อืมโอเคนะ นี่ได้คำนามนับไม่ได้แล้ว ทีนี้ลองมาดูกันว่า เอ่อ นามนับได้ที่เป็น ที่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร ที่เป็นภาชนะเนี่ย หรือคำนามที่เราใส่เพื่อให้มันนับได้ อะไรจะเหมาะกว่ากัน มีอยู่สองแบบ อะไรจะเหมาะกว่ากันนะครับ เอามาดูอันแรกก่อน a slice อันนี้เป็นชิ้นนะครับ แปลว่าชิ้นนะครับ a bowl อันนี้แปลว่าถ้วยนะครับ อะไรเหมาะกับกัน พิซซ่าหนึ่งถ้วย หรือพิซซ่าหนึ่งชิ้น เลือกเอา ถ้าบอกว่าพิซซ่าหนึ่งชิ้นก็ขีดเส้นใต้ ที่พิซซ่าหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าบอกพิซซ่าหนึ่งช่วยหนึ่งถ้วยก็ขีดเส้นใต้ที่พิซซ่าหนึ่งถ้วย โอเคไหมนะครับ ต่อไป tea ที่แปลว่าชา a cup ที่แปลว่าหนึ่งถ้วย ถ้วยกาแฟ A plate แปลว่าหนึ่งจานนะครับ ถ้วยกับจาน ชาหนึ่งถ้วยกับชาหนึ่งจาน เออ อ่ะ เลือกเอา A piece แปลว่าชิ้น A bowl แปลว่าถ้วยนะครับ ตามหลัง of cake เค้กหนึ่งชิ้นกับเค้กหนึ่งถ้วย เลือกอันไหนก็เลือกนะครับ อันไหนเหมาะกว่ากัน A bottle ขวดหนึ่งขวด A piece หนึ่งชิ้น ตามนำหน้า of milk นำหน้านม นม a bottle of milk นมหนึ่งขวด หรือ a piece of milk นมหนึ่งชิ้น อันไหนเหมาะกันกว่ากันเลือกเอานะครับ A jar หนึ่งไห ไหนะครับ ไหหรือเหยือก Plate จานนะครับ A jar of honey น้ำผึ้งหนึ่งไหหนึ่งเหยือก หรือ a plate of honey น้ำผึ้งหนึ่งจาน เหมาะอันไหนเลือกเอานะครับ A glass แก้วนะครับหนึ่งแก้ว A slice ชิ้น แผ่น ตามหลัง lemonade น้ำมะนาว A glass of lemonade น้ำมะนาวหนึ่งแก้ว หรือ a slice of lemonade น้ำมะนาวหนึ่งชิ้นหนึ่งแผ่นนะครับ ใครตอบผิดต้องคิดแล้วนะครับ A bowl ถ้วยนะครับ A slice ชิ้นหรือแผ่น บอกว่า a bowl of rice ข้าวหนึ่งถ้วยหรือ a slice of rice ข้าวหนึ่งแผ่น อันไหนเหมาะสมนะครับ ต่อไปอันที่ แปด a bag of water น้ำหนึ่งถุง bag ถุง หรือ a bottle of water น้ำหนึ่งขวดนะครับ เหมาะกับอันไหนเลือก A cone of juice น้ำผลไม้หนึ่งกรวยหนึ่งโคน หรือ a bottle of juice น้ำผลไม้หนึ่งขวด ขวด อันนี้กรวย นะครับ ต่อไป a bowl ถ้วย a bar แท่งนะครับ A bowl of soup ซุปหนึ่งถ้วยหรือ a bar of soup ซุปหนึ่งแท่ง เหมาะกับอันไหนเลือกเอานะครับ ไม่เฉลยนะ เพราะว่าให้ฝึกมีแค่สอง choice เองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่ หก นะครับ มี สอง คลิปเนาะก็มีปัญหาถามนะครับ ถามมาได้เลยในกลุ่มนะครับ หรือ direct ส่วนตัวมาก็ได้ โทรมาก็ได้นะครับ That's all for today. Thank you for your attention.